สวัสดีสวัสดีครับผม Hello everyone welcome to the channel again I'm h e r Nam uh, Ngum Number One uh, Hydro Power Plant area yeah. at the uh, Thalat Kao Dom District, Yenjan uh, Province สบายดีพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้ครับเจ้าก็อยู่เขตบริษัทผลิตไฟฟ้าลามหม่าชนเนาะเกินไฟฟ้าลำเงินหนึ่งก็จะขี่เข้าไปข้างในพวกเราเนีน้ออันนี้ก็อยู่ทางเข้าเนาะก็ไปกันต่อพี่น้องเนาะทางเข้าไปเนาะเป็นกาปลูกกกไม้ที่สวยงามเนาะตามถนนทางนี่แหละเนาะ the entrance เขาขว p some the flowers uh, beside the street yeah look uh r e p l e t y ตั้งเขาไปหนที่สวยงามดีข้างใเนาะทางก็เห็นกุง้งไหมหลายชนิดเนาะแล้วนก็นจะเป็น uh, สายน้ำเงิน โวยกันปลูกและฟื้นฟูบุรณะปลาไม้เพื่อ,อเพิ่มพันธุ์ที่สีเขียวเนาะประมาณนี้ปาป้ายเป็นกระบอกแนะ่นำทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่า,าหักษาป้าไม้เห็นมันสวยงามเนาะ้ายนก็บอกว่ากินอยู่หู้คิดเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเห็นไหเนาะประมาณนี้ ตรงนี้จะเป็นห้องการเพื่อนก็ไฟเดอร์ตรงนจะเป็นห้องการเพื่อนเนาะประมาณนี้นไปถ่งกอล์นยังง้อแต่นี้เพิ่นก็จะมีห้านอาหารไว่ค่อยต้อนรับทานเนะาะอเล็กตอนจอดรถดูดิ วันเจอดรถพี่น you know? ้องถึงว่าสิ่งเวทล้อมคือชีวิตพวกเขาจะได้คิดทำร้ายเป็นอกบนะประมาณนี้อันนี้ก็เป็นจุดตัวหนึ่งเนาะที่ว่าจุดวิวตัวหนึง่งเนะาะทาา่านสามารถไป คือไปทายรูปเนาะแล้วก็เหลียวเบิ่งวิวธรรมชาติได้เนาะประมาณนี้ะนะเท่านั้นนี่ถึงกับว่าบริการแล้วเนาะกทานอาหารเปิดเปิดเล้วแวค่นับเนาะทานอาหารขานมนงินมือหนึ่งมีอาหารตำสร้างเลยเครื่องดื่มไว้คอยบริการทานขอขอบใจเนาะก็ขึ้นไปเท่านี่อันนี้ก็เป็นอ,าหา,อาหารที่เท่าน,นี้นะครับเนาะ ไปอีกลงทั้งเซเวลาลงติดยาเสียนครไปน้องน้งองแต่แมนประมาณนี้ท่านก็นจะเห็นเนาะเค่ินไปฟ้ารำมเงานึงน,น,นะหงจัก power house on the left side แด m on the right side เรือไฟฟ้า Central Hydroelectric น uh, ้ำม yeah. ันวัน I think that one is a f r e n c language Central Hydroelectric น uh, ้ำม mm. ันเป็นที่มีห่นข้าน้อยเี็นเคร่องตอนเป็น แอบเข้าแอบเข้าเจ้าเดี๋ยวจะกิบชอบเนี่ยยินดีเด้อยินดีเป็แห้ปสมส้มป่าหั่นละดู ยี่ทั้งหนาเครื่อนเห่ะเพิ่งก็มีห่านข้าน่น้อยนเนาะรรอืมแตเพิ่งหัตถกรรมน้ำเอ่อแอบขอ่าวแอบน้ำเออพะข่าวพะน้ำเป็นของต้อน,นเนาะ่แล้วก็ป่าแห้งแน่มีน้ำเพิ่งอีกนะสมปะดูปลาแดดเดียว Final yeah, they have a gift shop here, yeah, rice, rice bag, rice basket, yeah, the basket, the dry fish, sour fish, yeah. honey, yeah. and you can also feed the fish, they have the พูดเอาไว้เงี to feed the fish นี่ก็จุดเกือบป่าจุดเกือบปลาพี่น้องเออ ธราคารรัฐประ,ระาระาธาจีนไตปภาษาสลาวมันยืนนะดีเซลแล้าดี sign? น้ำเงิมวันเอสเอสพีพ uh, ี yeah. and the result behind this power uh, เดี yeah. Yeah, ๋ยวน่าต้องเปิดเหยียดเยวเดี๋ยวบอลรองเท้าพี่น้องบอลรีสอร์ทนะเพิ่นยังบริเปิดเธอได้พี่น้องเด้อเพิ่นยังบริเปิดเธอออทางเกนป่าอยู่ลุ่มเพิ่นเ้องอันนี้กระบอนเกลือป่าพี่น้องเนาะบนเกลือป่าป่าร้อยสู่น้ำสวย ท้ำเมือมทะลาสนี่เนาะคณะเนาะก็ะชิไหลลงไปเนาะไปหัวบ้านเกินเออไปบ้านเกินแล้วก็พาไปทั้งเออลิงสันเนาะแล้วก็ลงไปหัวพุ่ทธบ้านตันเปียวเนาะแล้วก็ลงไปใส่ทง,งอนพุ่ทธเนาะประมาณนี้เออ จะพุ้นจะเป็นห้านอาหารนะพี่น้องเด้อเออห้านอาหารเนาะสวยงามจบงามน้ำมีหลเพิ่นปล่อยน้ำเพราะว่าข้าพเจ้าสามารถร่าได้เพราะว่าข้าพเจ้าไปตันเปลียวเมื่อวานนี้เนาะมาตัานเปียวข้าวเจ้ากำมาฮอดอ บ้านเกินเนาะวันนี้บ้านเกินมาครับเจ้าก็เลยเข้ามาทั้งตลาดพี่เลยเนาะแล้วครับเจ้าก็จะกลับไปบ้านเกินเนาะก็เลยมาถ่ายทำคลิปให้พี่น้องเขาเบิ่งเนาะก็เมื่อวานนี้น้องเขาในน้องเขาหน่อยก็เห็นไฟไหม้พูลโรเทนิเตอร์ไฟไหม้ปลาเนาะนี่ยังมีควันอยู่เออยังมีควันอยู่พี่น้องเลยคุณเนาะเออมันไหม้แถว บ้านแถวภู้ก็ตควยต่อไปจากห้วยห้วยโค้งบ้านห้วยโค้งไปแล้วเพื่อนว่าตอสิภูก็ตห้วยเพื่อนก็นได้ส่งทหารไปกำลังทหารไปป้องกันไฟทะเนนอหลายน้องตามข้อมูลประมาณนี้แต่ว่าบอลรีสอร์ททะเนนอ ตัวนี้บอบนจักมันเขาดลยางกัมพูชานบนจักนั่นแต่ตัวเครื่องมันไปมันขวบพุ่นเพิ่นหักบอให้รถขึ้นไปเท่าเพราะว่าเพิ่นสร้างใหม่แล้วเนาะเพิ่นสร้างหนทางใหม่แล้วท่านสามารถไปได้แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นยังปิดอบอลรองเหงื่อนเนาะบอนรีสอร์ทอยู่หน่อยประมาณนี้เนาะ บริเวณนี้ก็สวยสดุดงดงามเนาะเป็นกระปีเป็นตัวหนังสือเนาะเคื่อนไฟฟ้าตัวไปลาวเนาะขลาบจาอ่านได้อยูอ่เนาะเคื่อนไฟฟ้านำเงิมนหนึ่งเนาะเป็นตัวอังกฤษกับ IDL e GE N yeah. Something like that Nó sẽ khuyên về chút thân của nó phía năng đó Cảm cho mang cái khuyên chắc chưa này Let's go up there, let's see เือนไฟฟ้าน้ำเงินนึ่งเนาะโครงการก่อสร้างเรขไฟฟ้าน้ำเงินนึ่งได้แบ่งออกอปสามระยะเนาะ,เ,นะเป็นเราเนะะาะระยะหนึ่งกับเด็ดพัร้ยหกสิบแปดหจเนาะกับนีหลายๆประเทศอ่าคำพาชเอยระยะสองเ็ดพันกร้อยจสหกาพันก ระยะ3ามหพันกรปสามหาพันกว่รปสี่ประมาณนี้เราค่น,อคนอ้อ so น้ำเงืม one SPP น้ำเงืม one uh, construction per projects has been developed into three phases phase one 1968 to

MW, the project was provided loan from IDA and uh, remain was uh, recovered by the government of Lao PDR. You know, I see Canada, Japanese, England, uh, Thailand, Laos, Australia, uh, New Zealand, France, Netherlands, United States. Yeah, on the first one. Contributor to the project Phase t o เนี่ยลยฮอลแลนด์ลาวส์ไทยแลนด์รอินเดียนิวซีแ United KingdomAustralia เยอรมนีญี่ปุ่นแลนิวซีแลนด์สวิเซอร์น something like that. มาว่าเทลาเทลาน่ระยะเนาะมีสามระยะเพื่อก็ได้ยืมเงินมาเขตโครงการตัวนี้ ก็รัฐบาลเขาก็ย an ังเบิงหรือว่ายังอัน่มีหาพิสอบอยู่เนาะในเรื่องอันนี้พี่น้องประมาณนี้เนาะสวยงามเนาะ Yeah, Don't forget to like, comment, and subscribe with bell, please. Yeah, ยังลืมพี่น้องก็ Yeah ยืกด like, วมเห็นกด it ตางกดกระดิ่งยุ่มขนอยเนอะอนนู้วรีจะลึกการก่อส้างขือ1 9 6 8 1 9 7 1เนาะ a h See t h w up here thật ngắm đi nó ngắm đi nice up well come น้ำลาน่วิวเนาะหมดแล้วเด้อเขื่อนน้ำเงิมหนึงเพิ่นว่าขนาดสวยงามสดสวยงามเลยเนาะอันนึ่งเิ่นกันว่าทะเลลาวเนาะข้าพเจ้าชิบบไปแถวรีสอร์ทเนาะเพราะว่าเพิ่นยังินบเปิดเยอาเพป็นังซ่อมแปรงอยู่ For money yeah. this is a restaurant you do have the restaurant here you see the proverb say rice still yeah เป็นต้นไม้ที่พันปูกเนะาะก็ะมาเขาว่าเป็นตุงกินเนาะห้านอาหารอกเป็นว่าร,ตตรา้านอาหาเอย่ยประมาณพี่นอ้อง It is restaurant up here อาหารเนาพี่น้องเนาะ หลังจากลงไปนี่น้องพระเจดมีขัวมีขัวข้ามไปนี่ก็เป็นบอลยางลินแล้วใคเนาะ,ะทานสามารถนี่ยางออกกับมังกกยได้พอเป็นปิดหกมุงแรงเนาะแถวนี้เป็นปิดหกมุงแรงแล้วพี่น้นองเด้อเดี๋ยวทางจะเห็นรถทางนั้นเนาะ uh they had a bridge down there you can uh across uh this uh Nam Ngim river go to that side too yeah, i think the latter is uh, the workers to go across there because the, the at the bridge they have the security yeah so i will close this clip So thank for watching don't forget to like comment and subscribe with bell please นะพี่น้องเนาะครัเจ้ากรขอปิดคลิปไปเพียนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ความเห็นกดติดตามและกดกระดิ่งให้นั้นก็ได้เนาะขอขอบใจล่วงน้พบกันคลิปพบกัหน้าเดพี่น้องด้อบ๊ายบาย